ตอนนี้ก็เริ่ม อัดแล้วนะ นี่ก็คือโลกมนุษย์ของเรานะครับ โลก ที่จะ มีเพียงประเทศเดียว <laughs> คือ ประเทศ อะไรดีล่ะ ประเทศลูกโลกนี่แหละนะ เป็นไง ดูดีไหมทวีปออสเตรเลียอยู่ทางโน้น เกาะอะไรนะ <laughs> ปาปัวนิวกินี ทางโน้นแล้วก็นี่ขั้วโลกใต้ข้างล่าง เกาะมาดากัสการ์ทวีป แอฟริกาผืนแผ่นดินใหญ่ที่ต่อเชื่อมกันยังไม่เสร็จ แล้วก็ ทวีปอเมริกา ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแต่ว่า ยังไม่สูงพอนะครับ เนินดินตรงกลางนั้นยังต้องขุดเพิ่มเติมนะ ส่วนนี้ก็คือตัวกระผม นายกงจักรใจดี ผู้สร้าง ลูกโลก อันเป็น โลกในอุดมคติของมวลมนุษยชาติ โอเค